เส้นที่ผิดเป็นเส้นที่สอนเราได้ดีที่สุด หลายๆครั้งนะครับที่เราวาดแล้วเราใจร้อนเนาะพอเส้นไม่ได้ดั่งใจเราก็จะลบลบจนดำลบจนกระดาษเปื่อยกระดาษพุนนะ รู้ไหมว่าเส้นที่ขาดเส้นที่ไม่ได้เป็นดั่งใจ หรือว่าเส้นที่ไม่พอดีที่เราตั้งใจจะให้เป็นเป็นเส้นที่กำลังสอนเราอยู่ เพราะว่าหลายๆครั้งที่อาจจะหลายคนได้ยินว่าเวลาวาดครูไม่ให้ลบ เพราะว่าจริงๆแล้วที่เขาไม่ให้ลบ เพราะว่าเขาต้องการให้เส้นที่ผิดพลาดของเรานะเป็นครูเป็นไกด์ไลน์นะเพราะว่าเวลาเราวาดเราจะได้รู้ว่าเส้นไหนที่มันไม่ใช่ เส้นไหนที่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นที่ผิดนะครับไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะวาดเส้นที่ผิด เราก็แค่ลงดินสอเบาๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ร่างนะโค้งไปที่อย่างที่เราอยากจะได้อยากจะตั้งใจจนได้เส้นที่เราที่ใช่นะครับ เราถึงลงน้ำหนักแล้วก็วาดเส้นให้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นที่ผิดเป็นครูที่ดีของเรานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับที่จะวาดเส้นที่ผิดพลาดนะ เพราะว่านั่นคือมีครูกำลังสอนเราอยู่ในตัวเราเองนั่นเองนะครับ